หึ อะไรหนึ่งสี่ศูนย์ แต่เช้าเลยครับจาน ปากยังสั่นอยู่เลยอ่ะ โอ้โหเมื่อวานเมื่อวานต้มต้มอะไรให้ตะตุงเห็นนะ
ปวด
อะต้มขวดให้ตะตุงเห็น <laughs> แล้วตะตุงจัดอะไรมาให้นี่
กา
อ่านี่จัดกาวมาให้แล้ว <laughs> โอ้ของใหม่เลยตัวนี้ โอ้ นี่ครับทุกคน นี่ของใหม่ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวยักษ์มันออกมานะจะขูดเล่น
เดี๋ยวเก็บก่อน
มีกา กินกาแฟแล้วจานก๊อฟไม่ต้องหาขวดเอ็มร้อยต้มแล้วนะ <laughs> นี่นอนนี่แหละกับจานก๊อฟสองคน เมื่อวานเตลิดไปบ่อเดิม ลืมว่าละย้ายบ่อ อู้นี่ทางแก๊สจานก๊อฟ ทำลายหลักฐานเสีย ตะตุงจัดแก๊สมาให้เลยครับ นี่ เป็นไหน ตะตุงจัดให้ทุกอย่าง แต่แกลืมมั้ง มาโซ้ยกาแฟในวันขอบคุณพระเจ้า หนาวไหมจานเมื่อคืน
ช่วงเกือบเช้าเลย
ว้าหมอกลงเต็มเต็นท์เลยหัวเปียก
เป็นโปร
มันต้องมีเต็นท์อะไรกลางเนาะ เจ้าเลยครับ ตะตุง บริการทุกระดับประทับใจ โอ้ โอ้ร้อยหกสิบเก้าบาทเลยนะ แพงแต่ว่า โอ้ จวดเลย ทีนี้ เจ๋วเลยครับ รู้ไหมทำไมเขาเรียกว่ากา เพราะคนสมัยแต่ก่อนเขาต้มต้มน้ำกับ กับพวกไม้พวกอะไรอะ เออ กามันเลยดำ เขาถึงเรียกกานะครับผม แต่ไม่ใช่ทรงมันเหมือนอีกานะ มันดำเหมือนอีกา เขาเลยเรียกกาแต่ก่อนนะ สมัยแต่ก่อนเขาเรียกงั้นแหละ โอ้ น้ำเดือดแล้วทุกคน เดือดแล้ว โอ้
น่าสวม
หนาวจน แจ๋วเลยครับ กาแฟยามเช้า
หมอเราไปไหน
ฮะ
หมอตรง
หม้อเขาเราเขี่ยทิ้งแล้วมั้ง หม้อน้อยเมื่อวาน อ้า ว้า
อย่างนี้เราไปกินแดงไม่รู้เรื่อง
ทำไม อันนี้มันแรงเหรอวะ
ไม่เชื่อเนาะ
เรื่องเรื่องจิก <laughs> สองซองเลย เดี๋ยวตอนเช้าน่าจะมีกาแฟกระป๋องมาอีกไหม <laughs> เออ
ตรงนี้
ว้าตาไม่แข็งเนอะอาจารย์ กินเพื่อนอนหลับใช่ไหม
กินแล้วก็ลาบชุด
โอ้เจ้าของที่นะ ทุกคน โอ้โหจะไม่แข็งได้ไง ดูแกกินดิโหดเกินปุยมุ้ย
นุ่งเรื่องกาแฟ
อันนี้ย้ายมาตอนค่ำแล้วนะครับผม ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดู มันมืดแล้ว <coughs> นอนนี่แหละเมื่อคืน ไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ